ชาวราศีมังกรครับ มีสองข่าวดีครับที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยากันเริ่มเลยนะถึง สิบเจ็ด ตุลาหนึ่งเดือนนี้เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เขาย้ายนะฮะ นั้นเพื่อนครับย้ายไปอยู่ในจุดแห่งความสำเร็จนะครับมีสองดีหรือคือสองข่าวดีชัดเจนมากนะฮะ เริ่มเลยครับข้อแรกครับ เพื่อนๆครับช่วงนี้การเดินทางงานติดต่องานการพูดคุยการเจรจาการหวังผลสำเร็จเรื่องที่เราลำบากใจอยากจะเคลียร์ให้จบโอเคจบแน่ อยากจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือภารกิจต่างๆที่เรารับผิดชอบอยู่สำเร็จแน่ นั่นแสดงว่าเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ผมไม่ได้มองแต่งานอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่า คนเรามันไม่ใช่มีชีวิตมีแต่งานนะครับ มันอาจจะมีภาระอื่นที่เราต้องดูแล มีภาระอื่นที่เราต้องจัดการ หรือเรื่องสำคัญไม่แพ้กันที่เรากำลังลุ้นผลต่างๆนานาอยู่ มีดวงประสบผลสำเร็จนะครับ โอกาสจะว่ามาคว้าไว้นะครับเพื่อนๆครับทีนี้ครับ เราดูอย่างหนึ่งเผื่อเพื่อนๆ บางคนมีงานส่วนตัวนะฮะอ่าไม่ใช่งานประจำนะ งานส่วนตัวนะครับ แล้วกำลังรุ้นผลเออว่ามันจะไปยังไงต่อนะ กำลังจะคุยเรื่องสัญญาเรื่องสำคัญต่างๆนานานะ หรือกำลังแก้ปัญหาเรื่องยุ่งยุ่งยากๆอยู่นะ สิ่งเหล่านี้นะครับจะประสบผลสำเร็จครับ ในสิ่งที่คิดทำหวังตั้งใจ เผื่อมี ความรู้สึกนะอ่าอยากจะทำอะไร ที่มันนอกเหนือจากงานประจำอยากจะหารายได้พิเศษเสริมอ่าโอเค ถ้าเรามองบางอย่างไว้นะครับ หรือกำลังทำบางอย่างอยู่นะฮะ ก็มีความคืบหน้าในด้านบวกนะครับผมจะไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า เหมือนกับเพื่อนค้าขายนะฮะโอเคได้เปิดร้านช่วงนี้นะฮะ และในเดือนเดียวจะประสบความสำเร็จมันยากถูกไหมครับมันต้องมีอะไรเงื่อนไขอื่นๆแต่ว่าความคืบหน้าด้านบวกอันนี้มีนะฮะเราดูเป็นเดือนไปนะฉะนั้นจากนี้ไปหนึ่งเดือนครับ ดวงมีข่าวดี ในสิ่งที่เรากระทำหรือที่เรารับผิดชอบ ดวงมีข่าวดีในภาระหน้าที่การงานที่เราทำอยู่แต่อุปสรรคเยอะนะเพื่อนครับ ดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์เนี่ย ศุกร์กับเสาร์ไม่ถูกกัน ดาวงานเรานะฮะเจอภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่หนักอึ้งมากกว่าเดิมนะครับ ถามว่าหนักใจไหมก็หนักใจบ้างแหละนะฮะเพียงแต่ว่า เราก็สามารถรับมือได้อยู่นะครับฝีมือยังดีอยู่ ไหวพริบดีมาก วาจาเด่นเพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับดาวพุธนะฮะ คำพูดคำจาคนเชื่อถือเชื่อฟังมีคนนับหน้าถือตา การ เจรจาเรื่องยากๆจะง่าย หรือคุยอะไรก็ตามจะประสบผลสำเร็จนะครับ เห็นไหมฮะจังหวะดาวมันชงมันเรียกว่า มันชงมาดีนะฮะแล้วก็เก็บกินได้น่าชื่นใจนะครับ มันมีเงื่อนไขอย่างครับในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานครับ อุปสรรคมาอยู่พอสมควรนะครับไม่ง่ายหรอก แต่เรารู้ผลลัพธ์นะฮะเหมือนเราดูหนังอะ เราไปดูตอนจบซะนะฮะ หนังมีหกตอนเราดูตอนที่หกนะฮะ เราก็รู้สึกโอ้โห ไอ้ที่เราเหนื่อยมานะฮะหนึ่งสองตอนนะครับ เดี๋ยวสามสี่ห้าไม่ต้องสนใจฮะเราดูหกว่ามันจบเพราะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆขยันมุ่งมั่นตั้งใจแก้ปัญหาอะไรของเราไปตามปกตินะฮะ เพราะว่ามันต้องผ่านทางที่เราประสบความสำเร็จอยู่แล้วฉะนั้น เราทำกันอยู่นะครับ ไม่ว่าผมยกตัวอย่างนะเพื่อนเพื่อนกำลังรับโปรเจกต์งานบางอย่างอยู่แล้วมันต้องส่งภายในจากนี้ไปหนึ่งเดือนก็จะประสบความสำเร็จ หรือถ้ารับงานใหญ่อยู่นะฮะแล้วงานในจากนี้ไปหนึ่งเดือนมันมีความคืบหน้าความก้าวหน้าไปอย่างดีนะฮะหรือแม้แต่ความรับผิดชอบอื่นบางทีเราต้อง ได้รับความรับผิดชอบนะฮะของผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่วานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จใช่ไหมฮะแต่อุปสรรคเยอะนะคนจับผิดมี คนขัดแข้งขัดขาขัดคอมีคนทำให้งานเรายากขึ้นก็มีนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวไอ้สิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวผ่านไปได้นะฮะเดี๋ยวเราแก้ปัญหาผ่านไปได้นะครับนี่ข้อแรกนะครับภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเด่นขึ้นดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จนะครับข้อสองครับ มันมีดวงคนสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะฮะ เผื่อเพื่อนๆมีภารกิจอะไรที่นอกเหนือจากภารกิจเดิมนะฮะ เป็นเรื่องครอบครัว เป็นเรื่องงานหรือเงินพิเศษ เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ กำลังแก้ปัญหาอะไรบางอย่างโอ้มันยากจัง เดี๋ยวมีทางออกนะฮะนี่มีทางออกนะครับ มีคนช่วยเหลือนะฮะ มีคนมอบของขวัญของรางวัลของพิเศษอะไรบางอย่างให้นะแปลว่าอะไรครับแปลว่า มันมีโอกาสมีโชค มันมีโอกาสที่มีคนมอบของพิเศษให้ มันมีโอกาสที่มีคนมาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ ผมเรียกความเฮงก่อนนะความเฮงนะฮะ มีความเฮง มีโชคลาภนะครับเออนี่เห็นชัดเจนหน่อย มีโชคนะครับอะไรไม่คาดคิดกันได้ ปัญหาบางอย่างดูมันยากมากเลยฮะไม่รู้มันจะแก้ยังไงอ่ะแก้ได้เฉยเลย ขอให้ใครมาช่วยเหลือบางทีโอ้ลำบากใจ มันจะไหวไหมอ่ะมีคนช่วยเฉยเลยครับเห็นไหมฮะ อะไรที่มันเป็นไปได้ยากอยู่ๆเป็นไปแล้ว ด้านดีนะหรืออะไรที่ เราดูอุปสรรคเยอะมากนะฮะเราจะผ่านไปได้หรือเปล่าผ่านได้เฉยครับ เราดูว่า เราอยากให้ งานหรือสิ่งที่เราทำอยู่นะฮะมันมีความสำเร็จหรือมีความคืบหน้า ในมุมที่เราต้องการก็ประสบความสำเร็จครับผมเลยมองว่าเพื่อนครับ ช่วงอย่างนี้ไปนะครับ ชาวมังกร มีอะไรต้องทำทำเลยครับ มีไอเดียส่วนตัวอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษ ทำเลยครับ หรือแม้แต่นะครับช่วงนี้ถ้าจะเจรจาเรื่องสำคัญเจรจาเรื่องยากๆเจรจาเรื่องที่บางทีนะเพื่อนๆครับ เราอาจจะต้องคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญ หัวหน้า ผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับ ดวงสำเร็จนะฮะจังหวะดาวมันมาโอกาสมาให้คว้าไว้ด้วยนะครับนำซ้ำการเจรจาเรื่องต่างๆที่เราหวังผลสำเร็จก็เจรจาสำเร็จ อีกประการครับถ้ามีปัญหา เรื่องอะไรที่แบบโอ้ยหนักใจจัง โอ้ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้จะแก้หรือเปล่าไอ้ที่หนักใจนะฮะ เดี๋ยวหาวิธีแก้จนได้นะครับ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรมาถึงตัว ถ้าเรากลัวเคราะห์หรือ ปัญหาอะไรที่แบบหนักใจจนทำให้เราแบบอยู่ไม่ได้ทำให้เราแย่แล้วทำให้เราหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า ไม่มีครับผ่านได้หมด อาจจะมีผลกระทบมาเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่ไม่ซีเรียสผมก็เลยดูว่าบทสรุปครับมันมีความเฮงนะ อยู่ๆได้อะไรมาฟรีๆหรือได้อะไรมาแบบไม่คาดคิด อยู่ๆปัญหามีคนมาช่วยหรือว่าแก้ปัญหาได้เฉยเลย อยู่ๆมีคนมอบของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษให้ อยู่ๆนะครับมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็เออเริ่มเริ่มเริ่มขยับขยายได้ และสุดท้ายอยู่ๆนะครับ อะไรที่มันอะไรที่มันคาราคาซังมาตั้งแต่อดีต อยู่ๆมันก็มีทางออกของมันเองนะครับ โอเคครับถือว่าดวงดีนะจากนี้เป็นหนึ่งเดือนนะครับแต่อุปสรรคต่างๆจุกจิกมันมาตามปกตินะเพื่อนๆต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องเรื่องหงุดหงิดกับคนคือเรื่องปกติ แต่ใจเย็นๆได้อย่างคือเรารู้ผลลัพธ์ตอนจบว่าสวยงามครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ จากนี้เป็นหนึ่งเดือนนะสวัสดีครับ